คนอวดหลาน ดูละกันว่าเนี่ยเวลาตัดผม เด็กน่ารักน่ารักมาจริงๆแล้วจะเป็นยังไงเด็กสิกไม่เอาเต๋อเนาะ เล็มหน่อยนึงเขาเพิ่งจะตัดผม เรียบร้อยแล้วหล่อไหม
ลา
ส่องกระจกฉันรักคุณเลยฉันรักเธอ พูดว่าฝากติดตามแฮร์กึ๋นเจ็กสิกด้วยนะครับกดดังๆเลยฝากติดตามแฮร์กึ๋นเจ็กสิกด้วยครับ
ฝากติดตามแฮร์กึ๋นเจ็กสิกด้วยครับขอบคุณครับ
น้องลีนามาจากในเพจถามพี่กรณ์นิดนึงน้องลีนาตัดผมล่าสุดเมื่อไหร่
เขาเพิ่งเคยตัดผมครั้งแรกในชีวิตก็คือเมื่อ2 เดือนที่แล้ว
เมื่อ2 เดือนที่แล้ว
ก็
คือสำหรับสิกเชื่อว่าจะมี moment หนึ่งที่แบบเอ้ยพ่อแม่ไม่ได้อยากตัดตรงอื่นให้ลูก
ครับ
แล้วทีนี้แบบบางทีผมข้างหน้ามันแยงตาจะปัดผมไปมาเองไม่ได้หรอกเทปนี้ก็ทำมาเพื่อให้ตัดให้ลูกเองได้อย่างเงี้ยครับผม
ใช่ใช่ ครับ
นี่น้องเอมม่ากับ
ใช่
แม่บีนะครับแล้วก็นี่น้องสกายเพนกวินน้อยของเรากับแม่โบเดี๋ยวครั้งนี้พี่สิกจะสอนให้ตัดผมลูกเองได้เดี๋ยวครั้งหน้า
ดีค่ะเพราะตอนนี้ก็เริ่มแบบทิ่มตาแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่สิ
น้องสกายอ่ะอันนี้ตัดล่าสุดเมื่อไหร่
ตัดผมครั้งแรก2 เดือนที่แล้วแต่ครั้งแรกในชีวิตสกายคือป๊าป๊าเขาตัดให้
พ่อตัดให้เป็นไง
โอ้แหว่งเป็นหนูเลย
ใครที่มาดูเด็กและอยากดูเด็กสองคนนี้ตีกันก็ตามไปได้นะครับใหญ่ตัวร้ายกับนายเจียมเจียม ของสิกจะเสนออันนี้เป็นที่ปิดกันสีเวลาเราตัดผมให้น้องเองบางทีเรา control กรรไกรไม่ได้โอกาสเสี่ยงที่แบบกรรไกรจะโดนหน้าน้องเนี่ยค่อนข้างสูงน้องจะยอมให้ติดไหม
ลองดูนะแปะติ๊กเกอร์ลูกแปะติ๊กเกอร์
อ่ะลองดู แปะติ๊กเกอร์ที่หน้าใส่หน้ากากโหเท่มากเลย จะทำให้เป็นหน้าม้าแหลมๆสวยๆดีกว่าวิธีทำง่ายมากพี่กรณ์ดูนะครับมันมีรอยแสกธรรมชาติของน้องเขาอยู่ละ พี่กรณ์เอากรรไกรจิ้มเข้าไปอย่างนี้เลยครับอันนี้ง่ายเพราะน้องยอมใส่อันนี้ตัดลงไปธรรมดาเลยทำกรรไกรเฉียงๆแล้วเสียบเข้าไปที่ผมนะครับ นี่อันนี้น้องไม่โดนตัดเลย เนี่ยครับเราเสียบลงไปแล้วก็ตัดเฉียงลงเราก็จะได้เป็นหน้าม้าที่ผิวๆหนึ่งอ่ะแต่งตรงนี้หน่อยนึงนะคะ นิดเดียวโอเค แล้วเราก็มาที่แป้งอย่างที่เมื่อกี้บอก ยี่ห้อนี้ คืออย่าเอาไปโปะหน้าเด็กนะมันฟุ้งหายใจไม่ออกเอาใส่ไอเนี้ย แล้วก็สะบัดก่อนด้วยนะเหมือนแต่งหน้า ปัดหน้า ปัดเล็บผม เรียบร้อย คุณพ่อเขา request มาบอกว่าไม่เอาสั้นมากไม่เอาเต๋อเดี๋ยวจะสอนวิธีตัดแบบง่ายๆอีกอันนี้เดี๋ยวฉีดน้ำ ยอมฉีดไหม
ยอมค่ะยอมฉีด
ให้ลุงฉีดน้ำหน่อยได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเอ็มม่าไม่เป็นไรเนอะแต่คือทุกครั้งเวลาตัดก็คือต้องฉีดน้ำใช่ไหม
ไม่อันนี้มันจะเป็นอีกทรงหนึ่งถ้าฉีดน้ำมันจะง่ายกว่าให้มันเปียกๆหน่อยนึงจริงๆแล้วแบบมันต้องแบ่งผมแต่ว่าพ่อแม่คนอื่นเนี่ยจะแบ่งผมไม่เป็นหรอก
ไม่เป็น
ก็หวีลงธรรมดา จับผมเป็นช่อๆนะครับ ดูนะ อ่ะจับเป็นช่อๆอย่างนี้จับอย่างนี้นะ ตั้งกรรไกรลงนะ แล้วก็ชึบอย่างนี้ ตัดแม่งเลย ตัดตรงๆเลย เป็นไงคะ
เอ็มม่าดูเลยเอ็มม่าดูเลยน่ารัก
อันนี้เป็นหน้าม้าอีกอันหนึ่งที่มันจะไม่ออกมาเป็นตรงๆแข็งๆเหมาะกับเด็กผู้หญิง
เหมาะเด็กผู้หญิง
แล้วก็พ่อแม่ทำเองง่ายๆ อย่างน้องสกายเนี่ยคุณแม่เขาบอกมาแล้วว่าห้ามคลุมเด็ดขาดก็นี่เขาก็เลยเตรียมเสื้อมาแต่คือใจสิกอยากตัดหน้าม้าเต๋อๆให้สกายดูหน้าดิหน้ากลมเป็นนกเป็ดน้ำเลยสิว่าน่าจะเหมาะวิธีหลอกล่อลูกของน้องสกายทำยังไงอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะให้ดูการ์ตูนละค่ะช่วงเวลาแป๊บแป๊บอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเริ่มรู้เรื่องแล้วไงนิทานเนี่ยจะเริ่มรู้เรื่อง
ให้ดูการ์ตูน ให้นั่ง อันนี้ก็ การ์ตูน ดูการ์ตูนถ้าอย่างนี้ปุ๊บก็จะนิ่งอยู่ในภวังค์เลยใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวจะทำหน้าม้าเต๋อแบบง่ายๆถ้าจะยาก งานยากแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนอุปกรณ์ดีกว่าใช้กรรไกรนี่น้องเหมือนเขาจะเงยหน้าขึ้นเงยหน้าลงแล้วทีนี้อันตรายวิธีใช้ปัตตาเลี่ยนกับการตัดผมมาง่ายๆ เล่นขี้มูกตัวเอง YouTube ไม่สนใจนะพอมีขี้มูกปุ๊บนิ่งๆให้ถ่ายเลย สำหรับบางคนก็ถ้าสมมติว่าเป็นคนอื่นก็อาจจะใช้ปัตตาเลี่ยนมันก็จะง่ายนาทีเดียวก็จะจบนะครับแต่ว่า สำหรับสกายงานยากนะฮะอันนี้พ่อแม่ไม่น่าตัดเองได้ละเราต้องทำยังไงให้ที่จะ control เด็กให้ได้ดีกว่า โอเคคนนี้ไม่ผ่านไม่รอดทั้งไม่รอดนะพ่อแม่ไม่รอด อันนี้กะจะทำหน้าม้าเต๋อลูกไอ้กบมันไม่ต้องให้มันสวยมาก นี่หัวเราะหรือร้องไห้วะ เฮ้ย ยอมว่ะ คือเวลาตัดส่วนใหญ่เด็กเขาจะแบบอยู่ไม่เฉยก็ตัดให้มันออกเป็นสามเหลี่ยมหน่อยๆพ่อแม่ก็สามารถแบบตัดเองได้ง่ายๆแล้วพอเราปล่อยผมออกมาปุ๊บมันก็จะมองไม่เห็นว่าเราตั้งใจตัดแหว่งไว้
เฮ้ย เดี๋ยวมึงยังไม่เสร็จแล้วมึงจะรีบไปไหน อันนี้ดีๆ อึ๊บอึ๊บอ่ะ ต่อตอนนี้
นี่เห็นไหม
เนี่ย
เราอะตัดแหว่งไว้แต่ว่าสิกตั้งใจจะทำเต๋อๆให้น้องเพิร์ธ อันนี้พี่กบกับน้องเพิร์ธนะครับก็คือพี่กบเป็นเจ้าของเพจหมา Ninja and the Gang นะครับก็มีหมาอลาสกัน
สวัสดี ครับ อะไรกันมาลามิว
<laughs> นะครับแล้วทีเนี้ยน้องเพิร์ธนี่ตั้งแต่เกิดมานี่เป็นครั้งแรกที่ตัดผมเลยใช่ป่ะ
ตัดครั้งแรกมึงก็ตัดให้
แต่อันนั้นโกนผมไฟของเพิร์ธเนี่ยครับคือตั้งใจตอนแรกเนี่ยสิกตั้งใจที่จะตัดให้มันแหว่งๆอยู่แล้วเพราะว่าด้วยหน้าตาด้วยท่าเดินมันกวนส้นตีนนะลูกมึงอะ
ตัดบางแหว่งมึงก็ไม่น่าตัดยากนะ
เห็นมันใกล้วันเด็กละแล้วสิก็อยากจะสอนแบบพ่อแม่ให้แบบตัดผมลูกเองได้ง่ายๆนะครับเด็กบางคนเขาก็จะโอเคยอมบางคนก็จะไม่ยอมแต่ว่าที่แน่ๆเลยคือตัดผมมาทั้งหมด 3-4 คนเนี่ยทุกคนต้องดู YouTube เป็นอุปกรณ์ในการตัดผมที่ดีอันนี้เป็นอันแรกนะครับอันที่2เด็กทุกคนไม่ชอบให้คลุมผ้านะครับแล้วก็อันที่3เด็กทุกคนจะรำคาญผมที่ตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วลงมาปิดหน้าก็พยายามมีที่ปัดให้เขาตลอดละกันกรรไกรเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ค่อนข้างอันตรายสำหรับที่จะเอามาตัดผมเด็กก็คือ เราต้องคอย คุมศีรษะลูกหลานเราให้ดีระหว่างที่เราจะลงกรรไกรแต่ว่าพอเอาลงปัตเตอร์เลียนปุ๊บก็เด็กก็จะกลัวเสียงปัตเตอร์เลียนยังไงกรรไกรก็เป็นอุปกรณ์ที่ดีอยู่แต่ว่าแบบมันต้องระวังให้มากๆนะครับ คนที่เข้ามาดูอย่าดูอย่างเดียวกดไลค์กดแชร์ให้สิกด้วยนะครับตามเข้าไปดูใน YouTube ได้กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้สิกด้วยจะขอบคุณมากขอบคุณครับ